สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งในรายการ AMCOL Club ค่ะ พบกับ New MB2 แบม LB2 ค่ะ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เกี่ยวกับงานเปิดบ้าน Open House ของแอมคอนนะคะ โอกาสหน้านะคะก็อยากจะเรียนเชิญน้องๆจากสถาบันอื่นๆนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมเปิดบ้าน Open House ของแอมคอนค่ะ และในโอกาสหน้านะคะ ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราอ่ะเยอะๆ เยอะกว่าปีนี้อีกนะคะ แล้วเราสองคนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า AMCOL ค่ะ